เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลา1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator 99 ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator 99 ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณ1ทุ่มครึ่งจนถึง2ทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH อาร์มครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผมกับในอัปเดตวันวาเลนไทน์พอดีด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ เลยไปแล้วนะครับผม <laughs> ซึ่งอัปเดตก็คือเดี๋ยวดูในอัปเดต log ก็แล้วกันนะครับผม ก็คือ episode 70 อัปเดตภาค 3 นั่นเองนะครับผม ซึ่งอัปเดตก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ซึ่งตอนนี้ ทำไมถึงเลย เนี่ย มันเลยวันที่ 15 กุมภาพันธ์ไปแล้วอ่ะถ้าดูจากใช้เวลา อันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมเลยเวลา เพราะว่าคือเลยตอนเที่ยงคืนพอดีไปเลย <laughs> ก็ไม่ต้องสืบเนาะอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมกับในอัปเดตนี้นะครับผม ซึ่งเพิ่มมาก็คือวัน Valentine's Day ปี 2024 อีเวนต์ด้วย แล้วก็เพิ่มมาก็คือตัวฟาร์มเงินใหม่ก็คือ Speaker Woman Rose นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นตัวฟาร์มเงินใหม่เนาะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูในไอ้ Valentine's Day 2024 อีเวนต์ก่อนนะ ซึ่งอันเนี้ยอยู่ในหน้าล็อบบี้พอดีด้วยนะ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือมี Healer TV Movement ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นตัว อีเวนต์วันวาเลนไทน์นี่แหละส่งความรักด้วยนะI love you <laughs> โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Speaker Last TV Man ด้วยนะครับผมเป็นตัว summon แล้วก็ Last Scientist ซึ่ง มันเพิ่มตัวมอนตัวใหม่ใช่ไหมที่เหลือคือ unit ใช่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูเริ่มจากไอ้พวก Valentine's Day 2024 อีเวนต์ก่อน ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ กล่องอันนี้คือมันเป็น Valentine's Day ปี 2024 กล่องอันนี้นี่แหละ เออ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวดูตัวแรกก่อนนะ มีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือ Last Heart Speaker Man นั่นเอง เป็นระดับ Uncommon แล้วก็มี AOE ซึ่งเป็นตัวสายเริ่มต้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อ่ะเดี๋ยวดูต้นๆก่อน damage อยู่ที่ประมาณ 150 รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 15 cooldown 1 วิ แล้วก็ DPS ประมาณ 200 แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 260 โอ้โหทำไมมันน้อยจังเนี่ย เออ แล้วก็รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 22 แต่ว่า cooldown ก็ 0.2 ด้วยนะ โอเค ไม่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ DPS ประมาณ 1,000 อ้าว พี่โบ๊ทลงคลิปพอดี <laughs> พี่โบ๊ทใจเย็นก่อน เดี๋ยวผมไปดูคลิปที่หลัง แล้วก็อ่ะ Speaker Woman Rose Farm ซึ่งเป็นระดับ rare ด้วยนะครับ มันเป็นสายฟาร์ม แล้วก็ค่าเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 50 แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 600 โอ้โห ถือว่าสายฟาร์มเริ่มต้นใหม่ที่ใช้งานดีนะครับผม แต่จะว่าไป Santa TV Man ก็ยังพอได้อยู่นะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ Santa TV Man สู้ผมไม่ได้ เออ ตามนั้น <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปก็คือเป็นตัว Legendary ด้วย นั่นก็คือ Cubic Camera Movement ซึ่งอันนี้เป็นตัวระดับ Legendary <laughs> จะตอบย้ำทำไม อันนี้บอกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวดูค่าเริ่มต้นก่อน เออ damage อยู่ที่ประมาณ 400 รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 20 cooldown 2 วิ แล้วก็ DPS ประมาณ 200 โอเค ดีขึ้นหน่อย แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 9,000 แล้วก็รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 50 cooldown 1 วิ แล้วก็ DPS ประมาณ 9,000 โอ้โห ถือว่าดีกว่าไอ้เจ้าตัวเกือบเป็นหมื่นเนาะ เออ ไอ้เจ้าตัว Legendary อ่ะ เออ เกือบแล้วเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ นี่เลย Healer TV Woman ซึ่งมันเป็นระดับ Mythic เป็น Splash เออ ซึ่งอาจเดี๋ยวเริ่มจากค่าเริ่มต้นก่อน Healthy ประมาณ 10 มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ ใครรู้ก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วก็ damage เริ่มต้นนี้ที่ประมาณ 3,000 แล้วก็ burst range อยู่ที่ประมาณ 12 รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 25 cooldown 2 วิ เหมือนกับไอ้เจ้าตัวนี้เป๊ะเลยอ่ะ Cubic Camera Movement แล้วก็ตัวนี้คืออันเนี้ย cooldown ก็ 2 วิเหมือนกันด้วยนะ เออก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ แล้วก็ DPS ประมาณ 1,500 แล้วก็ค่า max สูงสุดอยู่ที่ประมาณ healthy ประมาณ 25 แล้วก็ damage สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 20,000 burst range รัศมีประมาณ 20 รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 45 แล้วก็ cooldown 1 วิ พอกับไอ้เจ้าตัว Cubic Camera Movement เป๊ะ แล้วก็ DPS ประมาณ 20,000 โอ้โห ถือว่าพอใช้งานได้ ซึ่งอันเนี้ย เพราะว่าไอ้ค่าหัวใจมันยังไม่มีเลยนะ ยังหาไม่ได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะ เพราะว่ามีคนถามในที่ล็อบบี้อ่ะ ระหว่างที่ผมจะย้ายเซิร์ฟอ่ะ ย้ายเซิร์ฟวีอ่ะ คือเขาก็บอกว่า คือแล้วหัวใจหาได้มาจากไหนอ่ะ ซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าอันเนี้ยผมมันหาได้มาจากไหน ซึ่งอันเนี้ยผมหาไปทั่วรอบคือนะไม่รู้จะหายังไงแล้ว ซึ่งใครรู้ก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมเอาว่าไอ้หัวใจอันเนี้ยไอ้สกุลไอ้หัวใจอันเนี้ยมันหาได้มาจากไหนก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมตามนั้นแหละ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งลืมไปอย่างหนึ่งคืออันเนี้ย ตัว unit summon unit ใหม่คืออันเนี้ยผมได้สุ่มมาแล้วนะซึ่งมันเป็นระดับ Legendary อ่ะเดี๋ยวโชว์ดูให้ดู นั่นก็คือเจ้าตัว Speaker Large TV Man นั่นเอง ซึ่งมันเป็นระดับ Legendary ด้วยนะครับผมเป็น AOE ซึ่งอันนี้ผมสุ่มไปแล้วประมาณ3ตัว <laughs> ภายในประมาณ 6,000 ใช่ไหมใช่คืออันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายมาก็ไม่เป็นไรผมโอเค ก็อ่ะเดี๋ยวดูค่าเริ่มต้นก่อน damage อยู่ที่ประมาณ 100รัศมีการเรียนอยู่ที่ประมาณ 12 cooldown 1วิแล้วก็ DPS ประมาณ 100 แล้วก็ damage สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 600 แล้วก็ range อยู่ที่ประมาณ 25 รัศมีการเรียนนะ อันนี้อย่าลืม แล้วก็ cooldown 0.2 วิแล้วก็ DPS ประมาณ 3,000 โอ้โห คืออันนี้ถือว่าโอเคนะ จะว่าไปคืออันเนี้ยสงสัยอย่างหนึ่งคือ ไอ้ร่างที่เป็นรัฐ TV Man ร่างแรกอ่ะ มันเป็นระดับ Epic ใช่ไหม รัฐ TV Man ก็เป็นระดับ Epic ซึ่งไปเป็น AOE แต่ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้ที่มันปล่อยในตอน episode 70 part 3อ่ะไอ้อันเนี้ย Speaker Large TV Man เป็น Legendary เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ คือถ้าเป็น mythical อ่ะอันนี้จะว่ายังไงก็ถือว่าดีก็ แล้วก็เดี๋ยวผมลองใช้งานในด่าน Toilet HQ ดีกว่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดอีกทีในช่วงต้นเกมดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะโหวต hard ดีกว่านะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมตัดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบนี้คือเดี๋ยวผมจะโหวต hard ดีกว่านะครับผม เพราะว่าถ้าโหวต Nightmare คืออันเนี้ยอาจจะยากเกินไป อันนี้บอกตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนาะบอกตั้งแต่ต้นเกมแล้วอ่ะ เดี๋ยววางเจ้าตัวเงินก่อน วางเจ้าตัวเงินก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตวางเจ้าตัว Scientist TV Man ดีกว่านะจำได้ใช่ไหม Scientist TV Man คืออันนี้เป็นตัวโปรดของผมเลยที่ผมใช้งานอยู่ตอนเนี้ย ผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะไอ้เจ้าตัว Scientist TV Man อ่ะ ก็ แต่ว่าโชคดีคือผมกด skip <laughs> ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมกด skip เพราะว่าจริงๆ คืออันเนี้ย เพราะว่ามันเป็น wave ที่2ไงก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าเผื่อจะได้อัปเกรดเนาะ เพราะว่า Scientist TV Man ก็อันเนี้ย ก็เป็นตัวที่ผมจำได้อะคือน้องให้อันนี้มาScientist TV Man อ่ะ ดีนะไม่ต้องซื้อมา ซึ่ง Scientist TV Man ก็นำออกไปแล้วด้วย นำออกไปตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่ตอนหลายอัปเดตที่แล้วก็เคยจำได้อยู่นะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะวางตัวเงินประมาณให้ถึงประมาณเวล3ก่อนก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ก็เดี๋ยวผมจะวางไอ้เจ้าตัว Speaker Large TV Man อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอ ประมาณให้ถึง Santa TV Man ให้เวล3ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมตัดอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมถึง wave ที่10แล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะถึงเวลาที่จะวาง Speaker Large TV Man นับบัดนี้ปุ๊บ โอเค วางกันนะครับผมอันนี้เวล1วันนี้คุ้มที่สุดอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว นี่ก็คือตัว Large TV Man ที่เป็น Speaker เนาะอันนี้จำได้ คือไอ้ part ที่70 part 3ก็อันนี้เห็นชัดเจนเลยอ่ะอันนี้เพิ่งโผล่มาแค่ ในตอนยกตัวอย่างให้อ่ะคือจะว่าไปคือไอ้เจ้าตัว Large TV Man ไอ้เจ้าตัวนี้คือมันอัปเกรดแค่ประมาณ3ขั้นเองเนาะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ แต่ว่าถ้าผมเดาถูกคืออันเนี้ยผมว่าน่าจะได้นะอันนี้ผมอัพขั้น2ไปแล้วเนาะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องพูดทำเพลงกันเนาะเพราะว่าไอ Speaker Large TV Man มันใช้ค่าเงินอัปเกรดประมาณ 3,500 ก็ไม่ต้องบอกเลย <laughs> ก็เท่ากับว่าคืออันเนี้ยมันใช้อัปเกรดขั้นเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้อ้าวหลุด มีรุดโอ้ยใครก็ได้ช่วย support ที <laughs> Shield Cameraman ช่วยหน่อย ให้บอดี้การ์ดหน่อยดิตอนนี้ผมข้ามถึง wave ที่18ดีกว่านะครับผมเพราะว่าคือเมื่อกี้ผมอัปเกรดเต็ม max ไปแล้วนะครับผมเจ้าตัว Speaker Large TV Man นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันข้าม max เพิ่ม3จริงด้วยอันนี้ผมเดาถูก ซึ่งตัวเนี้ยมันมาวางแค่เฉพาะตัวกลางเกมเท่านั้นอะท้ายเกมไม่ได้ <laughs> แต่ดีคืออันนี้ผมเอาตัวเจ้าไททิส TV Man มา ถ้าเอา Shield Cameraman คืออันเนี้ยอาจจะเฮ้ยสบายหน่อยอาจจะชิล เดี๋ยวคือบอกเลยว่าคือไอ เจ้าตัว Shield Cameraman คืออันเนี้ยเดี๋ยวผมจะวางตอนทีหลังดีกว่าเนาะไม่ต้องสืบเดี๋ยวผมวางไอเดี๋ยวผมอัปเกรดเจ้าตัว Santa TV Man ก่อนอันเนี้ย ก็ให้แบบจุดๆให้แบบจุดๆหน่อย นี่อัปเกรด โอเคอัพป้อมปราการเสร็จแล้วโอเคยิงเลย <laughs> แต่ว่าจำตัวนั้นได้อันนี้ผมชอบอยู่นะไอ้ Siren TV Man แต่ตอนนี้คืออันเนี้ยเพราะว่าอัปเกรดไททันซีมาแมนชอบมากกว่านะอันเนี้ยนั้นเดี๋ยวผมจะตัดช่วงประมาณให้ถึง wave ที่50ดีกว่านะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแบบแบบจริงๆจังๆละนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดประมาณให้ถึง wave ที่50ดีกว่านะครับผมไปกันเลยเดี๋ยวรอบนี้ก็ลืมไปว่าผมจะวาง Shield Cameraman ด้วย <laughs> จะได้ไม่ลืมเนาะก็อ่ะเดี๋ยวผมตัดจริงๆกันนะตอนนี้ผมถึง wave ที่50แล้วนะครับผมเพราะว่าอันนี้ผมวางเจ้าตัว Shield Cameraman นะครับผมซึ่ง อันเนี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยคืออันนี้ผมเอาไปก็ยังดีเพราะว่าจริงๆผมขออธิบาย Speaker Large TV Man ไม่คุ้มค่าเลยเพราะว่า ดูจากแล้ว เพราะว่าท้ายเกมไม่น่าจะได้ ดูจากทรงอะเฮ้ย นี่ไง ขึ้นมาแล้ว Wall Match อ๋อเสื้ออ๋อรู้แล้ว ไอ รู้แล้วไอหัวใจมันได้มาจากไหนไอที่เป็นสกุลหัวใจ เพราะว่ามันได้มาจากไอแต่ละด่านอื่นๆด้วย ก็ซึ่งหมายความว่าคืออันเนี้ย คือมันต้องเล่นด่านแต่ละโหมดปกติเท่านั้น ก็ ตามนั้นแหละ ดีนะผมใช้ไอ้คูณ2 coin เท่านั้นอะแต่ส่วนไอ้หัวใจไม่ได้ผลเลย <laughs> ได้แค่นี้เฉพาะ ก็ เอ้ย ถือว่าโอเค ซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็คือไอ้สกุลหัวใจที่เป็นอันเนี้ยมันต้องซื้อไอ้พวกกล่องอันนี้เท่านั้นเนาะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมต่อไปก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็สะสมพวกไอ้สกุลหัวใจก่อนตอนนี้มี 75 ใช่ไหมก็ตอนนั้นแหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ล็อบบี้แป๊บนึงนะครับผมไปกันเลย ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมในอัปเดตของ episode 70 part 3ด้วยนะครับผม เพราะว่าจะว่าไปคือไอ้เจ้าตัว Speaker Large TV Man เมื่อกี้อะเพราะว่าตัวเนี้ยแนะนำว่าเล่นพวกโหมด Easy กับ Medium ก็พอนะหรือ Normal ก็ได้แล้วแต่ โหมด Hard ไอ้ที่เป็นท้ายเกมอย่าหาทำเพราะว่าไอ้ตัวนี้เพราะว่าคือเล่นได้แค่เพราะการเกมเท่านั้นนะเพราะว่าคือถ้าจะใช้ไอ้เจ้าตัวโหดๆก็แนะนำว่าใช้ตัวเจ้า Titan Cinema Man ดีกว่าเนาะเพราะว่า Titan Cinema Man มันใช้เงินเยอะไงใช้เงินอัปเกรดเยอะก็ข้ามดีกว่าเนาะ หรือว่าจะเป็นไอ้ Large Laser Cameraman ด้วยนะครับผมเพราะว่าคือลงดันใน hard ได้ก็อันนี้ผมก็เสมออยู่นะก็พอได้ แล้วก็ Mech Cameraman ก็ยังเอาไปได้ในโหมด hard เนาะก็แนะนำว่าใช้ตัว Legendary กับ ตัว Mythical ดีกว่าเนาะแต่ว่า Godly คืออันเนี้ยน่าจะมีหวานได้อยู่นะ ชนะง่ายหน่อยก็อันนี้ถือว่าโอเค ก็อ่ะเดี๋ยวผม ปิดคลิปไว้เท่านี้ดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยนะครับแล้วก็ส่วน stream แล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายไป intro ไว้แล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับผมไปแล้วนะครับทุกคน bye bye แต่เลยวาเลนไทน์ไปแล้วนะครับผมก็ตามนั้น <laughs> ตามนั้นแหละ